งวดก่อนหลุดครับงวดนี้ก็ ให้ไปเผื่ออยากได้ลอตเตอรี่ก็งวดหน้า16พฤศจิกา ทีนี้ก็จะถามนะครับ ก็ ฝากขอโทษทุกๆคนตรงนี้นะครับทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่า <coughs> ก็มันไม่เข้าครับ ไม่รู้จะให้อาจารย์ว่ายังไง อาจารย์ก็ทำแบบดีที่สุดแล้วนะครับทำ ดีมากๆโดยงวดนี้ นะครับ นะดูที่แววตานะว่าผมดีใจไหมอ่ะเลขไม่เข้าผมดีใจเหรอ หรือว่าผมแม่งเสียใจเหรอนะครับ สวัสดีครับสู้ครับเลขดังครับ <coughs> นะครับก็ มีอะไรมาดูในเพจเนาะครับใน TikTok ก็ไม่ต้องไปเล่นหรอก นะฮะผมก็แต่ใน TikTok คนก็คอมเมนต์ให้กำลังใจเยอะอยู่ไอ้พวก ด่าผมก็ไล่บล็อก ก็ บางคนไม่เคยเข้าใจอะไรเลย ไม่เคยเข้าใจก็คือว่าโทษแต่คนอื่นไง ไม่เคยโทษตัวเองพอผมให้ไม่เข้างวดนี้มาตามผมแล้วก็ด่าผมเละเหมือนหมูเหมือนหมาแต่8งวดที่ผ่านมาตัวเองไม่เห็นเพราะตัวเองไม่มีบุญถ้าเห็นก็คงถูกแต่ว่าก็ สมควรแล้วแหละเพราะว่าปู่อาจจะทดสอบให้คนพวกนี้ไม่ถูกก็ได้เขาพอเขาไม่ตามเรางวดหน้าเราอาจจะได้ก็ได้นะครับ <coughs> มีคนบอกว่ามีโอกาสจะไปกราบปู่อีกจ้าคนกาฬสินธุ์ขอบคุณนะครับ ปิติ๊กเนาะขอบคุณครับ <coughs> ก็จะถามว่านะครับ งวดหน้าเนี่ย16พฤศจิกาเนี่ยจะให้อาจารย์ปล่อยเลยไหมหรือว่าให้อาจารย์เก็บไว้ก่อนครับไหนขอคอมเมนต์ที่เป็นเอกฉันท์หน่อย การเสี่ยงโชคก็เป็นแบบนี้นะครับอย่างที่อาจารย์บอกตอนไลฟ์สดหรือว่าบอกทุกคลิปว่าหวยมีเขามีหลุดครับ ก็ บ่ได้งวดนี้ก็เอางวดหน้าครับ คำว่าศรัทธาเนี่ย ก็ ถึงไม่ได้เราก็ตามต่อเพราะเราก็เล่นกันอยู่แล้วนะครับอาจจะเป็นเพราะดวงเราด้วยช่วงนี้เขาได้กัน เราไม่เห็นพอเรามาเห็นปุ๊บ ไม่เข้าเลยสำนักไหนสำนักนั้นนะครับก็ต้อง ดูดวงตัวเองด้วยนะครับ ผมก็บอกแล้วว่าถ้าไม่ชอบ ผ่านไปเลย ถ้าไม่ชอบผ่านไปเลยไม่ต้องซื้อ บ่แม่นว่าซื้อแล้วมาจม ถ้าซื้อแล้วมาจมจะซื้อทำไมจะซื้อหาหยัง นะครับ เหมือนผมเนี่ยเรียกเขาดังเนี่ยผมก็ไม่ไปซื้อนะเพราะว่า ผมไม่ชอบ แต่ถ้า มันจะมีช่วงหนึ่งเลขเขาดังๆแล้วผมซื้อแล้วมันไม่ออกผมก็ไม่ได้ไปด่าเขานะเพราะผมเป็นคน ซื้อเองเขาไม่ได้มาบังคับให้ผมซื้อใช่ไหม แล้วไอ้พวกที่ด่าเนี่ย ถ้าแน่จริงนะครับ บล็อกแล้วก็อย่าตามไม่ใช่ว่าด่าปุ๊บนี่ยังนั่งเบิ่งอยู่เนี่ยนั่งจอบอยู่นี่ว่ามันสิให้เลขหยังเนี่ยกูก็สิซื้อคือเก่า ซื้อบ่ถือกูก็สิด่าใหม่ ซื้อถือกูก็เซยเนี่ยแต่มึงกูบ่ขอบคุณแต่ซื้อบ่ถือกูก็สิด่ามึง กูด่ามึงแล้วงวดนี้งวดหน้ากูก็สิเบิ่งคือเก่าว่ามึงให้ตัวใด เห็นบ่ แต่ว่าเหมือนปู่คัดคนนะครับ ปู่คัดคน ให้คนพวกแบบนี้มันออกไปพอมันไม่ตามเรางวดหน้าเนี่ย ปู่น่าจะให้เรากลับมาเพราะว่าเราก็ผ่านมา8งวดเมื่อกี้คนพวกนี้ยังไม่เข้ามาใช่ไหมแล้วก็ถูก8งวดเลย จริงไหมใครถูกกับอาจารย์บ้างในเนี้ยเนี่ย คอมเมนต์มาครับ <coughs> ใครถูกบ้างในเนี้ย คอมเมนต์ให้พวกเขาดูดิ ว่า8งวดจริงไหมหรือว่าผมขี้โม้หรือบางคนอาจจะไม่ถูกถึง8งวดหรอกบางคนอาจจะมาถูกเนี่ย2งวดหลังเนี่ย ใช่ไหม02กับ46เนี่ยใช่ไหมแต่ไอ้คนพวกที่ไม่มีดวงที่มันซื้อกับเรางวดนี้แล้วมันด่าเราเนี่ย มันไม่ถูกเพราะว่ามันไม่มีดวงและใจมันไม่ดีใจมันไม่เป็นใจเขาอ่ะ ไม่ดีนะครับก็ไม่ถูกก็สมควรแล้วนะครับให้คนที่เขาใจดีๆ ถูกดีกว่านะครับก็ไม่ต้องตามนะพวกที่ด่าไม่ต้องตามนะครับผมไม่ไปโต้เถียงหรอกผมก็แค่ขอโทษนะถ้าผม ด่าผมเพราะเกลียดผมผมขอโทษนะครับเลิกด่าผมได้แล้วนะครับผมขอโทษ เลิกมาเม้นอะไรถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องเม้นไม่ต้องอะไรขอโทษครับ นะ ไม่มีอะไรผมไม่ไปสู้ไม่ไปอะไรผม ถ้าว่าผมผิดก็ขอโทษตรงนี้นะครับ ผมก็กำลังคิดนะว่า ผมเนี่ยเป็นคนที่แบบเลขเข้าปุ๊บผมปล่อยเลย เลขเข้าปุ๊บผมปล่อยเลยนะครับถูก02กับ46นะครับพี่เขาบอกนะครับ คือมันเป็นคือผมปกติผมเป็นคนที่เลขออกปุ๊บผมให้เลยไงแต่ว่างวดนี้มันไม่เหมือนเดิม ผมก็เลยคิดว่าจะให้ดีไหมวะหรือว่า ไม่ให้เพื่อที่เบื่อไอ้พวกที่ด่านะครับพวกที่ด่ามันก็ พอให้ไปมันก็เอาไปตามเหมือนเดิมนั่นแหละบางคนนะครับ ก็มันมีทั้ง ข้อดีข้อเสียตามเคสอาจารย์คือถ้าแบบ คืออาจารย์เป็นคนที่เลขออกปุ๊บผมให้ปั๊บนั่นก็คือเคสแล้วก็เลขธูปจะไม่ปล่อย เลขธูปจะปล่อยวันสุดท้ายแต่งวดนี้แบบ ผิดเคสหมดนะครับเลขธูปก็ปล่อยก่อนเพราะว่าที่ปล่อยเพราะพยายามกลัวดราม่าที่คนจะไม่เห็นนะครับ ก็เลยปล่อยออกมานะ ย่านดราม่ามันน้ำกรดมากก็เลยปล่อยออกมาครับ ผมก็คิดว่างวดหน้าเขาจะไม่อั้นเราแล้วเพราะว่า เราก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้น เจ้ามืออย่าอั้นเด้อให้พี่น้องเพิ่นซื้อเด้อเลขมันบ่ได้เข้าไปนั่นนะครับอย่าไปอั้นกัน <coughs> ลอตเตอรี่ก็อย่าขายแพงนะครับไม่ถือคือเก่าเลขไม่ได้อั้นไม่ได้แม่นขนาดนั้นก็คิดว่างวดหน้า ผมไม่กล้าปล่อยล้านเปอร์เซ็นต์หรอกปล่อยล้านทีไรมันเดี้ยงทุกทีผมเอา500,000%เหมือนเดิมแล้วกันแล้วก็ผมจะบอกเลยอาจารย์ทำดีที่สุดค่ะปู่อยากให้คัดกรองคนไม่ดีออก ก็ผมก็คิดว่าปู่อยากให้คัดกรองไอ้ พวกคนแบบนี้อ่ะออกเพราะว่าอะไร8งวดที่ผ่านมาเรามีแต่คนที่อยู่เก่า เราก็เลยแบบชูกันขึ้น พองวดนี้มันมีไอ้คนพวกนี้แหละพวกที่ไม่ถูกแล้วออกไลน์เนี่ยไปดูใน TikTok ไปจำหน้าช่วยกันนี่แหละไอ้พวกนี้แหละเห็นไหม มันไม่ถูกมันก็สมควรถ้าจะให้คนพวกที่มันด่าผมแบบนี้ถูก ไม่ต้องให้มันน่ะดีแล้วสม จะให้หยังเพราะให้บ่ถือกระด้าข่อย ตอนถือจักไปอยู่ไส จักแลดแลดไปอยู่ไสแม่นบ่บัดบ่ถือ เอ้ยด่าเต็มจะข่อยไปเฮ็ดหยังให้เจ้าข่อยไปบอกให้เจ้าซื้อบ่ข่อยไปบังคับเจ้าซื้อบ่ ข่อยสิฮู้ติว่าศูนย์มันสิมาว่าศูนย์ล้านเปอร์เซ็นต์กะความน่าจะเป็นผมพูดทุกคลิปว่ามีเข้ามีหลุดแล้วก็น่าจะล้านเปอร์เซ็นต์ นะครับใช่ไหมเข้าก็เข้าหลุดก็คือหลุดอ่ะนะครับก็ใครที่ติดตามอาจารย์อาจารย์ก็จะเป็นคนแบบนี้ว่าถ้าเข้าเนี่ยผมก็บอกว่าเข้าเลยนะครับถ้าหลุด เนี่ยก็คือหลุด ก็เราเข้ามา8งวดที่9เราไม่ได้ เราต้องไปนับ1ใหม่ไหม เราไปนับ1ใหม่ไหมหรือว่าเราใช้คำนี้ว่า10เข้า9อะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าเราอ่ะเริ่ม1ใหม่แล้วกันอย่างนี้ก็ได้หรือว่า แก้มืองวดที่9อ่ะ นะครับมันไม่ติดต่อแล้วนะครับ อ่ะฝากอีกครั้งหนึ่งคนที่ด่าผมงวดนี้นะ ที่บอกว่าไหนศูนย์มึงผมไหว้ล่ะ อย่าตามนะครับถ้าตามเนี่ยเป็นคนที่ ใจกระจอก นะ ใจกระจอก ใจกากถ้าคุณแน่จริงคุณด่าผมแล้วคุณอย่าตามผมงวดหน้า ก็แค่นั้นครับไม่มีอะไรเยอะเพราะผมไม่รู้เลยว่าเลขจะออกตัวไหน นะครับ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านผมไม่บังคับคุณคุณอย่าตามนะครับ ถ้าคุณใจคุณเจ๋งจริงคุณเป็นคนที่แบบ ใจคุณแบบได้จริงคุณด่าแล้วคุณก็อย่าตามครับไม่ใช่ว่าด่าแล้วยังจอบมึงเลขอยู่อย่าหาเหตุครับมัน โมแมนนะครับเนี่ยผมจะบอกว่า ก็ เป็นแค่แนวทางนะครับชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านหวยมีเข้ามีหลุดนะครับ วันนี้ก็ปล่อยก็ผมก็ให้อย่างนี้อยู่แล้วนะครับก็ให้ดูเฉยๆนะครับให้ดูเฉยๆเพื่ออย่าไปซื้อลอตเตอรี่ก็ถามว่ามันจะถูกไหมจะผิดไหมไม่รู้ครับไม่รู้เลยก็เพียงเดาว่าทายว่ามันเป็นเรื่องสมมุติของเรานะครับเนาะ ก็งวดหน้านะครับ16พฤศจิกาก็เป็นแค่แนวทางย้ำอีกครั้งเป็นแค่แนวทางมีเข้ามีหลุดชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านงวดก่อนหลุดครับงวดนี้ก็ ให้ไปเผื่ออยากได้ลอตเตอรี่ก็งวดหน้า16พฤศจิกา ซื้ออะไรก็ได้ผมคิดว่าศูนย์ย้อนครับผมไม่กล้าพูดล้านเปอร์เซ็นต์หรอก มันไม่มาไง <coughs> ก็ <coughs> วิ่งรูดศูนย์ผมเอา 500,000% ดีกว่า น่าจะผมเดาว่าทายว่าศูนย์น่าจะมา 500,000% นะครับก็จะมี04พิมพ์ตามก็ได้08เอ้ย04 07 47แล้วก็08ครับ ทันไหม04 07 47แล้วก็08ครับ3ตัวมี047แล้วก็048ครับ ตัวแรกอะเม็ดเดียว0440ครับ จบ ก็ ช่องปลอม ก็คงมาดูดคลิปเอาไปลง มันก็จะเป็นกระแสอีก อั้นอีกโดนด่าอีกนะครับอย่าอั้นนะครับมันไม่ได้แม่นเลยนะครับแล้วก็ ผมลงไปก็แค่แนวทางนะคนที่จะด่าก็ คนก็ด่าก็เดี๋ยวทุกคนน่าจะเห็นใน TikTok ว่า เอาอีกแล้วเหรอ งวดก่อน ศูนย์มึงยังไม่เข็ดหรอคอยดูนะ <coughs> ก็ประมาณนี้ครับงวดนี้ ก็ที่ผมให้ตัวนี้ผมคิดว่า มันจะย้อนหลัง ซื้อแล้วครับไม่คิดซื้อไว้เถอะ ในแอปเป๋าตังเปิดแล้วบ่พี่ซื้อกันแล้ววะมันฉีบ่ได้แป๊บหนึ่งนะพี่เปิดแล้วบอกเป๋าตังซื้อก่อน โอ้โหลดก่อนโหลดก่อนครับโหลดก่อนซื้อกันแล้ววะคอยเป๋าตังเด้อสนับสนุนรัฐบาลเด้อ นะครับนะซื้อคือกันละครับซื้อคือกันละครับเป๋าตังนะครับเปิดแล้วบอกมันเปิดแล้วบอก วันที่2เนาะซื้อคือกันละครับมันสิอั้นแล้วยังเนาะซื้อก่อนคือกันละครับบ่สนแล้ววะ ซื้อแหม่ซื้อแหม่เป๋าตังเป๋าตัง16พฤศจิกาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีศูนย์นะครับ ผมไปปล่อยในกลุ่ม เดี๋ยวใบนั้นผมปล่อยในกลุ่มมันก็หลุดออกไปเหมือนเดิมเพราะเจ้ามือมันก็อยู่ในนั่นแหละผมว่า มี04 07 47แล้วก็08นะครับ3ตัวมี047กับ048ก็ เบาๆ <coughs> เป็นแค่แนวทางมีเข้ามีหลุด ไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิด <coughs> นะครับเป็นแค่แนวทางเด้อ นะครับก็ เบาๆนะเพราะว่าเราเพิ่งหลุดมาเราเหมือนเราต้องทำใจก่อนอาจารย์ให้เลขย้อนนะครับอาจารย์ไม่ได้คิดอะไรเยอะเลยคือให้เลขย้อน